จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับอำเภอบึงบูรพ์จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณธนาคารสินค้าเกษตรหนองคูบ้านหนองคูใหญ่หมู่ที่เจ็ดตำบลเปาะอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนครูและนักเรียนร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำ พื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ นายอิสระสุวิทยาพร ประมงจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่ามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันประมงแห่งชาติ จังหวัดศรีสะเกษโดยประมงจังหวัดศรีสะเกษจึงได้ร่วมกับอำเภอบึงบูรพ์จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนโดยมีการมอบพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำสาธารณะในพื้นที่อีกทั้งขอความร่วมมือจากประชาชนได้งดจับสัตว์น้ำทุกชนิดในช่วงฤดูการวางไข่ด้วย สำหรับพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้มุ่งรณรงค์ให้ประชาชนตลอดจนทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำและรู้จักใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างรู้คุณค่าพร้อมความยั่งยืนร่วมกัน ซึ่งพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยในครั้งนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดศรีสะเกษได้สนับสนุนจำนวน สองแสนเก้าสิบเก้า ตัวซึ่งประกอบไปด้วยปลายี่สกจำนวน หนึ่งแสน ตัวปลาสร้อยขาวจำนวน ห้าหมื่น ตัวและปลาตะเพียนจำนวน ห้าหมื่นเก้าสิบเก้า ตัว เพื่อปล่อยลงสู่ธนาคารสินค้าเกษตรหนองคูและแหล่งน้ำประจำหมู่บ้านอีก ยี่สิบแปด แห่งพร้อมทั้งนำไปปล่อยในแหล่งน้ำโรงเรียนอีกด้วยจำนวน สอง แห่งเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของประชาชนตลอดจนสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนด้วย วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน